สวัสดีครับดีเฟซขับใช้ได้นะครับผม อันนี้เราก็จะไปประตูน้ำกันนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นโควิดรอบสามนะฮะ จะไปดูว่าประตูน้ำยังเหมือนเดิมอยู่ไหม โอเค ไปหาเสื้อผ้ากันครับผม คนน้อยลงไปเยอะเลยครับ
บางร้านก็ปิดตัว ไอ้ตักรับในเนี้ยไปขาย
เหรอร้านเนี้ย
แถวบ้านกูเยอะเนี่ย
เอฟพอร์ตแล้วเหรอ
วันนี้เราก็มาเที่ยวประตูน้ำกันใช่ปะ
ใช่
กี่เดือนนะ ไม่
หลังจากที่ไม่ได้ออกจากบ้าน <laughs> ประมาณสองเดือน วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ไปไหน
ข้างใน พูดอะไรดิ <laughs> ไปดูกันไปดูตลาดข้างนอกก่อนปะ
เหมือนยังไม่ตื่น
อ๋อแต่ที่นี่มันถูกกว่าประตูสองใช่ไหมอ้ำอ่ะ
หลายร้านปิดตัวไปนะตอนนี้
ลายน่ารักมีเป็นเป็น oversize เหรอคะ
เหมือนซื้อเยอะอีกก็ถูกอีก
มีไซส์เดียว
มีทุกไซส์เลย S M L ใช่ไหม อ๋อนี่มีไซส์เดียว หมีกำลังมาไงหมีคอหักอะ
สีห้อง
<laughs> มันเป็นแบรนด์ของอะไร ราคาตามไซส์ค่ะ ราคาตามไซส์ใช่
อันนี้เหรอซอยซอยนรก
จริงเหรอ เรียกซอยนรก
หมายถึงว่าเขาเรียกซอยนรกกันแม่ค่ะประตูน้ำ
แล้วมันมีอีกอันหนึ่งที่มันเป็นอะไรพี่ปุ้ย มุมแดะอะไร
มุมแดงตรงนี้ ตรงนี้มุมแดง
ลูกชิ้น
แต่ถ้าเกิดจะขายเสื้อแบบ
อุ้ยอยากกินอ่ะ
ที่นี่หิวใช่ไหม มาดิ
ไม่ใช่วุ้นเส้นอยากกินที่มันมีวุ้นเส้น
นี่ก็สวยนะแบบอย่างเงี้ยสีแบบ pastel earth tone อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อืมน่ารักดีอ่ะ ใส่สวย เราจะกล้าถามเขาไหมว่าแบบ
มันต้องเป็นแบบ
มีรับตัวแทนไหม
สไตล์ ไหนไหนถ้าแบบเป็นสไตล์พี่ปุ้ยอ่ะแต่บูเชอรี่ไม่ใช่สไตล์พี่ปุ้ยอ่ะ
โอ้ย
พอเราใส่แล้วเราเขาเอ้ยอันนั้นน่ารักอ่ะ เนาะแขนกุดอันนั้นน่ารักนะ เรามาหาเสื้อยืดหรือเสื้อแฟชั่น
เนี่ยอย่างเงี้ยก็น่ารักเนาะเสื้อยืด
สีเดียว
ตัวอะไรอ่ะ
ร้อยสิบ แต่มันเหลือสีเดียวแล้วอ่ะ มันมีดำด้วย
ที่ร้านมีรับตัวแทนปะคะ
รับ
ไม่ไม่มี อะไร เดี๋ยวดูกัน
อันนี้ร้านนี้ก็น่ารัก
ส่วนมากชอบ อืม เนี่ยตัวสั้นๆอย่างเงี้ยน่ารักเลย
เสื้อครอป
ได้เหมือนกัน
จะเอาเสื้อแบบไหนไปไล่ขาย
เอาเราจะเอาแบบไหนไปไลฟ์ขาย
เอาไปที่เราใส่สวยก่อน
มันต้องเสื้อผู้หญิงนะเสื้อยืดขายขายขายยาก
ชื่ออะไรนะ
ยืดขายยากมันต้องเป็นแฟชั่นใช่ไหม
เสื้อหน้าร้อนนะ
summer
หวานหวาน เดี๋ยวก่อนเราจะไปไลฟ์ที่ไหนเนี่ยในกลุ่มเหรอ ในกลุ่มปะ
กลุ่ม
เก็บ
กิฟกิฟมีสมาชิกแต่ไม่รู้มัน
ไปอะไรเอ้ยเต็มนะ
อันไหนเกงยีนใช่ไหมพี่ปุ้ยน่ารัก เห็นเพื่อนกิฟว่ามันเอาชีฟองไปขายอ่ะ มันก็ขายดีอยู่นะ
ขายดีไหม
อยากกินไส้กรอกอีสาน
กินดิ
กลัวแบบกินเสร็จแล้วพอใส่แมสแล้วมันอยู่ในปากเราคนเดียวอ่ะ
ได้กิน
มันเงียบเหงาแต่มาเดินตอนนี้ก็ดีนะเงียบ
เฮ้ย ซื้อเกงให้รีแป๊บนึงนะ นั่นนี่
เนี่ยยูริเข้าละ
ยูริชอบ
เลกกิ้งยูริ
กางเกงในคือขามันสั้นหมดแล้วอะ ได้ป่าวะ
ซื้อใครเนี่ย
ให้ยูริ ยูริขาขายาวหมดแล้วเออน่ารักเนาะนี่มัน
ลายนี้น่ารักอ่ะ ร้านไหนใช่ป่ะเราก็เอาลายเขาไว้อะ เราไม่ต้องมา เขาส่งให้เลย
ไม่มีร้านที่เขาขายผ้า
มีข้างบนน่ะเข้าไปข้างในเนี้ย ในตึกเนี้ย ยูริได้แล้ว
ยูริ
เลย เห็นมันฮิตกันมาในไอจีค่ะ
ซื้อที่ไหนสองร้อยกว่าบาทในไอจีเหรอ อืม พอเปล่า ก็เห็นอันนี้อันนี้บอกว่าเขาใส่กัน
ใช่ใช่
แม่ค้าใส่
เนี่ย เห็น มีเขา
เหมือนไอ้นี่เลย หนังจีน
บางคนก็เข้าคือถ้าเป็นดิวดิวอลิสลาใส่อาจจะเข้า
เออเนี่ย
เขียวเหนียวซับไปพี่ปุ้ยอุ้ยเข้า
ไปบ้านเหรอ เข้าขาอะไรหน้าหัว เขาให้ลองหรือเปล่าวะ
ฟุ้งฟริ้ง
แบบเหมือนแบบไอ้ไอ้น้องคนนั้นนะที่ที่มันไลฟ์ฮิปฮอปฮิปฮอปผู้หญิงอะ
เออเออเออใช่ไอ้นั่นมัดย้อมใช่ไหม
รับ รับราช
ลอยหรือเปล่าดูดีๆมันสั้นหรือเปล่า
รอไปขายไม่ได้อย่างเงี้ยกำลังฮิตไม่ได้หรอสวยดีนะ
มียันชีเชีย ต่อใส่อะ แล้วก็พี่ปุ้ยอะพี่ปุ้ยต้องใส่เป็น oversize
มันโดดไปไหน
ดูดเสียง
สวยแล้ว
ไม่สวยอะ ไม่สวยอะ
สีดำสวยกว่านะ
เขาฮิตแบบนั้นกันไอ้ลายอย่างนั้นอะ
ปิดก่อน
ตัวนี้ไม่สั้นเหรอ เฮ้ยตัวนี้สั้นนะ สั้นนะโจ๊กเกอร์
นี่ของคุยนะ
ขอไลน์เขาอะ อีกหน่อยต้องเข็นไปนะถ้าผม
เป็นแม่ค้า
งาน summer
เวลาคิดมาซื้อซื้อที่อะไรเยอะไหมอ่ะ
ก็อย่างละแบบอย่างละเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพื่อนกิฟรับแบบเนี้ยไปขายอะพี่ปุ้ย
อืม
มันขายดีนะ
มันเป็นผ้าปัก
แต่มันขายแบบมันขายราคาถูกมากเลยอะ
เหรอ
ขายแบบกิฟแบบงงว่ามันเอากำไรตัวละบาทหรือเปล่า คือถูกจริง
จำนวนหรือเปล่า
ๆเน้นจำนวน มันล็อกมันไอ้นี่ได้ปะ
นี่เหรอ
ที่มันจะไปล็อกเนี่ย เดาเอา ออกคนละล็อกแล้วพี่ปุ้ย จะเดินปะหรือว่าออก
อันนี้มันด้านหลังแล้วอ่ะ
มันจะออกไปหาในกินที่ไหนต่อจะเป็นลมไหมเนี่ย
ออกดิ
อ๋อไปเซเว่นใช่ไหมไปทางนู้น
อ่ะ หิวน้ำเหมือนกันอะ เนี่ยพี่ปุ้ยที่บอกอะ
เออกระโปรงใช่ไหม เขาเป็นขายของแบบของผัดผัก
อ๋อถักถัก คิดนะเนี่ย
นี่ไงไก่ย่าง
นี่ไงเซเว่น
ไม่ใช่ร้อยนึงเป็นพันอะ
อ๋อจริงเหรอพักกินน้ำเลย
งงมาก
อ๋อเท่าไหร่คะ
ร้อนค่ะ คือแบบ oversize เลย
เออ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  ลองดิ
เนี่ยพี่ปุ้ยเห็นปะ
เออน่ารักดิ แบบไม่ต้องกลัวลิขสิทธิ์ด้วย
ใช่
เนี่ย
เนี่ยผ้าที่บอก
อืม
มันฮิตมากเลยอะ
เอออย่างนี้ก็น่ารักดีนะ
ดาราใส่เยอะเลย
เออแบ็คพิง
หรือว่ามันดู นี่ปะแต่มันสวยดีนะ
เจอแล้วเหรอ แต่ขายเยอะมาก
อืมเหรอแบล็คพิงค์อะนะ
ใช่เพจที่แบบ หมีก็มีนะหมี หมีน่ารัก
อืมเอออยู่น่ารักดี ตลาดจะชอบแบบไหนอันนี้ต่อนี้ใช่ไหม
ก็เยอะเสื้อยืดแบบสวยๆเลยอ่ะ
อืมมุมแดงใช่ปะ
งานแบบ
ตรงไหนอะที่ไม่ไม่
เนี่ยพวกในล็อก
จริงๆอะกิ๊บต้องเป็น guideline เป็นไกด์ไม่เป็น guideline นี้ ทางนี้
โหเงียบเหงา ปกติเวลานี้ยังไม่ปิดนะ
อืม
แสดงว่ามันแบบ
นี่กี่โมงอะ นี่กี่โมง
ปกติเนี่ยกิ๊บซื้อตรง
เออปิดหมดแล้วอะ
ปิดหมดแล้ว
นู่นน่ะ
ซาร่าที่ว่ามันมีปกตรงเนี้ยกิ๊บก็ซื้อตรงนี้แหละ
เสื้อแบบทรงเชิ้ตทรงปล่อยๆกิ๊บก็ใส่สวยนะ เออ
โอ้โหดูดิร้านปิดหมด
ใช่
ปกติมาเวลานี้
โล่งมากมากเลย
อ๋ออันนั้นข้างใน
ดีไหม ไปตรงไหนต่อดีงง <laughs> อ๋อไอแบบนี้เฮ้ยมีสร้อยด้วยเอาซื้อไปใส่สร้อยไปไข่คู่อย่างเงี้ยหรอ
ใช่ เสื้อยืดแมทกับสร้อย
เออ พูดถึงแมทแมทให้เขาดูเขาก็น่าจะซื้อเนาะ
ลอง ถามปะล่ะว่าตัว
นี่น่ารักอะ
อ่ะ เอาแบบนี้เนี่ย
<laughs> แต่สร้อยไอ้สร้อยแบบเมื่อกี้เนี้ยสำเพ็งน่าจะถูกเนาะเอออันนี้สี่สิบบาทใช่ปะ
มีร้อยสาม น่าซื้อใช่ไหม ไปปะล่ะสำเพ็งคัตเตอร์ใหม่
ตอนนี้มันมีคัตเตอร์น่ากลัว
คัตเตอร์ใหม่
แต่พี่มีลายอยู่นะของร้านเนี้ยแหละร้านกางเกงเนี่ยแหละเชอเนี่ยเชอเนี่ย
ไปค่ะแล้วจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไป แพลตตินัมกันต่อไปดู
ไปเลยไปเลย
จะรู้ตัว มีเจ้าของร้านเจ้าของร้าน
พี่เขาบอกว่าอะไร เงียบมาก
เงียบมากต้องมาหน่อยร้านนี้ชื่อร้านอะไรคะ ก็จะขายเสื้อผ้าผู้ชาย ถ่ายไป พี่เขาบอกร้านไหนถ่ายไม่ได้อย่าไปแคร์แต่ร้านฉันถ่ายได้พี่บอก ร้านนี้เราชนะด้วยนะคะ ทีมงานมาเอง
ไป ปิดเขาปิดเร็วนะพี่ใช่ไหม โอ้โห
ไม่จะปิดเร็ว
ขอบคุณมากครับพี่ครับ ก็ได้ครับพี่
ไปไปไปพี่หลีอย่าไป
มันก็หมดเลยเขาถ่ายหมดเลย
อ๋อ เซลฟี่
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
อ่ะอ๋อ เข้าไปเข้าไปกดช่องหลีไฟขับด้วยนะ
อืม
อย่าลืมหลีไฟขับ หลีไฟขับนะ Channel แล้วนี่เราก็เดินทางมาถึงชั้นห้าแล้วนะคะ ชั้นห้าก็จะเป็นโซนของ accessory ต่างๆ อันนั้นน่ะใส่ได้ ได้ตลอดเลยอะ
ไหนสี่ร้อยห้าสิบ
อันเนี้ยสวย
เขารับเราชนะเปล่าเขารับนะ
รับเหรอ ไม่หนูจะเอาไป match กับเสื้อยืดอันนี้ อันเนี้ยอันเนี้ย ใส่
เขารับมอสามด้วย
ได้
ลดได้เท่าไหร่นะคะ
บอกแล้ว เอ้ามอสามด้วยอ่ะ
อ๋อคือวันนั้นซื้อนี่ไปแล้วไงหนมอ่ะ
เออ เหลือกี่บาท
เมื่อกี้ก็ออกมาสองห้าอยู่แล้ว อันนี้ลดอีก
ให้เขาร้องเพลงวันเกิด
ที่เรามาเดินกันที่แพตตินัมนะคะ ก็อยากจะบอกว่า
ประตูน้ำด้วย
เออใช่ประตูน้ำด้วยร้านค้าแต่ละร้านนี่เงียบพ่อค้าแม่ค้าก็บ่นนิดๆนะคะ
เออ
แต่ว่าก็ยังพอมีร้านอยู่บ้างนะคะ เราก็ได้ของติดไม้ติดมือกันมา
ใช่ของยูริมีต้มหมงต้มหู ก็ยังมีร้านค้าที่เขายังขายของกันอยู่เนาะในแต่ว่าบาง่ตานิดหน่อย
accessory ใช
รอกลับมาอีกทีหนึ่งหลังโควิดหมดนะคะ รอบสาม
หลี Five Club Channel นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปหน้าว่าเราจะทำอะไรไปติดตามกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แม่ ไม่หรอกพี่หลีอะ
ไม่ได้นะ